อ่าสวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้นะครับหลีกล่าเจ้ากวางเหลียวหลังเจ้า eucladoceros นะครับก็เปิดแล้วตอนนี้พี่ก็ไต่อันดับมาถึงอันดับหนึ่งโล่เพชรแล้วนะครับ ของรางวัลก็ นี่เลยตามนี้เลยเงินเขียวหรือ ดี เอ็น เอ ม่วงซะส่วนใหญ่นะ แล้วก็ เป็นเจ้า eucladoceros นะครับ พี่ก็ ไปตีกันต่อเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลา เราก็ จะใช้ตัวไหนลงต่อสู้ดี ลีกนี้พี่ดูแล้วมันไต่อันดับค่อนข้างขึ้นง่ายนะ เขาไม่ค่อยมาล่ากันหรือไงอันนี้ไม่พี่ไม่แน่ใจ เอาตัวไหนดีนะ เอาสักสามรอบนี่เจ้าอพาโตเลยแล้วก็เพชรโต แล้วก็นี่เลย น่าจะได้นะมา มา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  ถ้าไม่มีปัญหาอะไรลีกนี้พี่ว่าจะ จบอันดับหนึ่งละกัน จะพยายามดูนะครับ โอเคตัวแรกเขาเจ้าอาบาโต้ชนะทางเรา เราก็ ป้องกันก่อนได้เดี๋ยวขอป้องกันก่อน ของเขาสองแต้ม แล้ว ยังไง สองแต้มแล้ว ไม่ทำอะไรนะ ชาร์จเลย ของเขาตอนนี้เป็นสี่แล้วโอ้โห ชาร์จมาถึงสี่แล้ว แล้วไง ตีไหม ไม่ตีอีกเหรอ เราขอชาร์จสี่โจมตีหนึ่งไป ไม่เข้านะเขาป้องกันหนึ่ง รอบนี้เขาน่าจะตีเราแล้วแหละมีหกตีแน่นอนอย่างนี้ ตีเท่าไหร่ถามใจเธอดูตีมาห้าหืมจะกักทำไม นอนสิ เฮ้ยกักมาอีกหนึ่งเนาะ เราต้องตีเผื่อ เราก็ต้องตีปึ๊บปึ๊บ สามแต้มป้องกันชาร์จไป เข้าสองอย่างนี้ก็ไปนอนซะเจ้าอัลเบโตทำเจ้าอัลเบโตเราได้ ตัวที่สองเขามีสี่ สี่แล้ว ไม่ตีอีกอะ เราก็ขอ ชาร์จสี่โจมตีสามไป เข้าหนึ่ง โอเค ตอนนี้เขามีหกแล้วดูซิจะตีไหมหกแต้มนี้ หกแต้มนี้ ตีเปล่า เปลี่ยนตัวซะงั้นน่ะ เหลือสาม ไม่ตีกะ ชาร์จสี่โจมตีสี่ไปตอดหน่อย เข้าหนึ่งแต้ม โอเคได้ตอดนิดนึง เขามีหก อย่างนี้ตีแน่นอน มาหกเลยมาอย่ากักนะ ตีมาหกนะครับเยี่ยม เราก็นอนไป เจ้าโปเซราโต เขาแต้มหมดจัดให้พอดิบพอดีแล้วก็ป้องกันชาร์จไปสองแต้มไปนอนซาเรียบร้อย ตัวสุดท้าย กลับมาลงสนามอีกรอบหนึ่ง มีสี่ แล้ว แล้ว ไม่ตีไม่ตีนี่โดนเลยนะโดนแปดแต้มด้วย จัดเลยแปดไป เข้าเจ็ดไม่เหลืองี้ ไม่เหลือซาก ไปกระโดดควร ฟับเรียบร้อย โอเคครับก็ชนะไปในรอบแรกของคลิปนี้เนาะได้สะสมแต้มเพิ่มอีก ก็จะกลายเป็น ห้าร้อยหนึ่งคะแนนนะครับห้าร้อยเอ็ดคะแนน โอเครับของรางวัล ได้ โอ้โหได้เหรียญเนาะ ไปต่อรอบที่สอง เดี๋ยวจะตีสักสามรอบพอ เอาชุดเดิมแล้วกันเจ้าอพาโตเพโตแล้วก็โปเซราโตอพาโต เพโตโปเซราโตมา ดูสิ มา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  โอ้โหของเขาจัดกินเนื้อมาสามตัวเลยนะ เออแต่ตัวแรกเขาโจมตีไม่สูง อย่างนี้เราชาร์จได้นะขอชาร์จก่อน ของเขามีสองแต้ม สองแต้มแล้ว เปลี่ยนตัวนะครับเอาเจ้าแอคโคมาเนาะ แล้ว ยังไม่ตีอีกเราก็ขอป้องกันชาร์จ ตอนนี้เขามีสามแล้ว สามแล้ว ตีมาแค่หนึ่ง กักกักเนาะ โอเคเราตีมีสี่ตีชาร์จสี่เลย ตอนนี้เขาก็มีสี่แต้ม แล้ว สี่แต้มแล้วไง ตีมาเลยอย่าให้เสียเวลา โอเคตีมาสี่ คิดนานจังเลยอ่ะคนนี้โอเค เพชรโตลงสนามมาเขาแต้มหมด ก็จัดสิครับ ต้องสามแต้มแล้วก็ป้องกัน สอง ชาร์จไป สามแต้มเต็มๆไป นอนซะเรียบร้อย ตัวที่สองเจ้าสไปโนแรปเตอร์ มีสี่ สี่แล้ว ยังไง เปลี่ยนตัวเหลือสาม จะเปลี่ยนตัวเพื่อ ตีมาหนึ่งเหลือสอง อ่ะเดี๋ยวเราก็จัดการเลยละกัน เขาเหลือสองแต้ม ใส่เลย ไป เข้าสี่ไปนอนสี่อย่างนี้ไป ตัวสุดท้ายสไปโนแรปเตอร์กลับมาลงสนามอีกรอบหนึ่ง มีห้า ห้าแล้วตีเท่าไหร่ตีมาเลย ไม่ตีโดนเลยนะอย่างนี้ เราก็จัดเลยครับหกแต้มไป เข้าห้า ไป นอนซะโอเครอบนี้แบบชิวๆเลยนะครับชนะไป ได้แต้มเพิ่มกลายเป็น ห้าร้อยสามสิบหกคะแนนอันดับหนึ่งของโล่เพชร รับของรางวัลได้ ได้อะไร เฮ้ยได้ซองตัวใต้น้ำ โอ้โหซองดีสุดเลยเนี่ยนี่เงินเขียวเต็มๆโอเคได้เงินเขียวมาอีกห้าร้อยแต้ม เจ ดับเบิลยู อีกสามร้อยยี่สิบห้า อ่าอีกสักรอบหนึ่ง ชุดเดิมอพาโตอพาโตอยู่ไหน อ่ะนี่อพาโตแล้วก็เพโต โปเซโตไป ชุดนี้ ดูสิ มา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  โอเคตัวแรกเขาแพ้ทางนะครับ เราก็ชาร์จก่อนเลยกันงง ชาร์จก่อนเลย ของเขามีสองแต้ม สองแต้มแล้ว แล้วไง แล้วไง อย่าคิดนานเปลี่ยนตัว แล้ว ตีมาหนึ่ง ชิวๆยังไม่นอน เราก็ขอ ป้องกันหนึ่งชาร์จสองไป สองแต้มนี้จะตีมาอีกก็ได้นะพร้อมรับอยู่ สองแต้ม อืม ตีมาสองนะครับ เข้าเราหนึ่งแต้ม ได้เวลาสละชีวิตแล้ว เจ้าอพาโต ชาร์จสี่โจมตีหนึ่งไป เข้าหนึ่งแต้ม ไปตอดหน่อย โอ้โห นิดเดียวจริงๆเลย สามแต้มนี้ ของเขา ตีมาสามนะครับ เราเตรียมนอนสิครับอย่างนี้ เพชรโต แก้แค้นให้ด้วย ก็ลองมาจัดเลย แล้วก็ป้องกัน ชาร์จไป สี่แต้ม ไปนอน ปังเรียบร้อย เจ้าทานี่ของเขา มีสี่ แล้วสี่แต้มแล้วยังไงต่อ ตีมาสามเหลือหนึ่ง โอเค เอ่อ จัดการเลยนะ เขาเหลือหนึ่งแต้ม ไป เข้าสามนี้ไปนอน สาเรียบร้อย ตัวสุดท้ายเจ้านกเพเล มีสี่ แล้วตีมาเลยมา เราแพ้ทางอยู่แล้วมา อย่าให้เสียเวลา ไม่เห็นต้องคิดเยอะเลย ตีมาสี่ โอเค เจ้าโพเซราโต จัดการหน่อย หกแต้ม ไป ไปนอนซะ ปัง เรียบร้อย ชนะไปอีกหนึ่งรอบนะครับ นี่ ได้คะแนนเพิ่ม ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คะแนนนะครับ ยังครองอันดับหนึ่งของโล่เพชรอยู่ เยี่ยมมาก รับของรางวัลจะได้ อะไร เฮ้ย ได้ดีเอ็นเอม่วง หนึ่งพัน โอ้โหย สุดยอด เออ อัดคลิปรอบนี้ได้แต่ของดีๆนะ ยกเว้นรอบแรก อ่า มีตัว ฟิลเสร็จ ตัวเด็กๆเนาะ โอเค เจ้ากลัวหลง มา กินอาหารไปเลย โอเค อ่า มีตัวอะไรกัน ฟิลตัวไหนดี เอาเจ้าเล็กซี่แล้วกันเนาะ ไป ปึ๊บ โอเคก็เรียบร้อยไปนะครับสำหรับการตี หลีกเจ้า eucladoceros นะ พี่ก็ครองอันดับหนึ่งโล่เพชรอยู่ตอนนี้นะครับไม่รู้ว่าจะล่วงหรือเปล่าแต่พี่จะพยายามให้ลีกนี้จบด้วย อันดับหนึ่งเหมือนเดิมเลยเอาให้ได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ